ที่บอกสู่ฟังครับแม่ก็คือ รู้สึกประทับใจในตัวแบบตัวน้องมาตั้งแต่ที่แรกๆแล้วเพราะว่า
อืม
เรียนลำเนาะพอบอสเพิ่นจ้างกัน เพิ่นให้ครูขวัญชัยมาแสนอาจารย์ขวัญชัยมาแสนมาสอนลำ
ค่ะ
เฮาลำได้เพิ่นมาสอนประมาณ3อาทิตย์ทั้งเบิด
อืม
ก็คือพวกพี่ๆศิลปินดาวรุ่งอิหยังก็ไปเรียน ตัวฟิล์มเองก็ไปเรียนแต่ว่าน้อง
ค่ะ
อืม
ไปเรียนนำ
ต้องเท้าความก่อนว่าน้องบ่แม่นคนอีสานบ้านเฮา
3มื้อ แต่น้องบ่แม่นคนอีสาน
แม่น
โดยกำเนิดนะครับน้องเว้าอีสานบ่ได้
แม่น
3มื้อน้องใช้เวลา3มื้อแล้วน้องลำได้เรารู้สึกแบบภูมิใจ
อืม โอ้
เขาฟักใฝ่ไหมก็เลยภูมิใจ
สามมื้อเนี่ยลำได้
อุ๊ย
แม่น
เลย
ตั้งใจแต่ว่าเป็นคนไทย
แม่นเป็นคนไทยก็ลำได้ก็เลยดีใจตื้นตันบ่นี่ยังตื้นตันอยู่เลยนี่
โอ้
เอาน้อง
เข้าใจเข้าใจ
มาเป็นสังเขปสักเล็กน้อย
จักเล็กจักน้อยก่อนนั่นละ
เล็กน้อยปะครับ
แม่นก่อนที่จ่ายยามขอน้องละอย่าให้ผิดหวังเด้อ เต็มที่เต็มที่
ครับได้
เดี๋ยวลองเบิ่งค่ะ
หนึ่งสองสาม
ก่อนสิจากเยี่ยมขอน้อม ประนมวอนขมาต่อ สิบนิ้วเฮียมขมาขอ กราบขอบคุณแฟนทุกท่าน
เต้เต้ล่ะเต้เต้ เต้ลูกเต้ เต้ลูก
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมพึงพอใจในตัวเขาแฮง
โอ้ยแม่เข็ดแขวลูก เต้ลูกเต้
โอ้บอกว่ามึงเรียกกูใครนะ มึงเรียกกูใครนะ
แม่หลุดแล้ว
ผ่านบ่คะผ่านบ่
น้ำตา น้ำตา
แน่นอน
ก็ภูมิใจคือน้องพิมพ์มา อันนี้สามมื้อนึงด้วยกันเนี่ยคันอาทิตย์นี่นะ ต้องเพียงอย่ามาแมว
ไม่แม่จริงๆน้องเป็นลูกครึ่งนะพ่อก็เป็นคนญี่ปุ่นนะ
ครึ่งยังค่ะ
ไม่จริงๆสาระเนาะพ่อ
ครึ่งยังกับยัง
เราเป็นคนญี่ปุ่นแม่เป็นคนไทย
เอายี่นี่บ่เนาะ
พ่อ
จริง
โอ้โหโอ้ย
เราเป็นภาษาญี่ปุ่นให้แม่ฟัง
นี่สักเล็กหน่อยเนาะ
เรา
เอาก่อนมาหันเด้อ ก่อนมาหันเอาไอ้
เอาไปเอาไป
ก็คือ
ภาษาญี่ปุ่น
เอา
อีกเรื่องหนึงก็คือ
บ่เดี๋ยวน้องพิมพ์เดี๋ยว เมื่อกี้นี้ทำนองขอนแก่นไปเลย
งานครับ
อย่ามาได้ก่อนอย่ามาได้อย่ามาใส่ไฟเลย
ขอนแก่นโดยฐานะแท้
มามันสิบ่เห็นความสามารถปานใด
ต่อไป ต่อไปมาฟังทำนองอีคิวซังแม่เป็นทำนอง
แม่ติดตามมาสิ ได้จังทำนอง
โอเค
เอามาต่อ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
ใส่บ้านไหน
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
วันนี้ฟังสำเนียงฮอกไกโดครับสำเนียงญี่ปุ่นเป็น
เอาได้หลายทำนองบ่
ล่ำสำเนียงฮอกไกโดครับ
น้องเป็นลูกครึ่งพ่อน้องเป็นคนญี่ปุ่นแม่เป็นคนไทยเนาะเป็นลูกครึ่งพ่ออันนี้อีหลีครับอันนี้อีหลีก็เลยมันสามารถล่ำไปทำนองของแบบ
ครับ
ฮอกไกโดอิหยังญี่ปุ่นโตเกียวอิหยังไปจังซี่ได้
ทางญี่ปุ่น แม่น
เอาลองมาจักนิดหน่อยนะน้องนะ
มันเป็นจังไหนล่ะ
ไอ้มึงแก่มือปานนี้ส่งให้ปานนี้ไหม
ฮอกไกโด
ฮอกไกโด
เอาลองเบิ่งลูกลองเบิ่ง
บ่เคยเฮ็ดให้อ้ายอยู่หรอกอะ
อ่ะตั้งใจตั้งใจ
สำเนียงอี สำเนียงอีคิวซังอ่ะที่เขาเคยล่ำให้อ้ายฟังได้ยิน
อึ๊บ
ฮะ
อึ๊บเออนั่นละมือ
มันมีด้วยบ่อ้าย
นั่นละมือนั่นละมืออยู่ในห้องนั่นละ
มือเรื่องนั่นแหละครับ
อ่าแฟนๆ
ก่อนสิจาก
อันบ่ต่างจากมันปานใดนะ
เต้เต้เต้
โอ้หนาปูให้แล้ว
โอ้ยแม่เจ็บแขวอยู่
เอามันฮอกไกโดหมองใดก็มัน
ปูให้ย่างสวยแล้วงั้นว่าจะล่ำขึ้นจังไดก็แม่นวะ
ก็ก่อนเก่าได้เดี๋ยวนี้ ขึ้นตัวอย่างให้น้องฟังนี่มันออกสำเนียงแบบใดออกดังหรือมันต้องแบบยังไง
สำเนียงนี่มันไปได้อักขระภาษาพี่เด้
ครับ
คิมมาเจออีกคือตัง ซึ่งมาตื้อก็อย่าตังต้องไปสิเนาะ
คือออกไปทางช่องอ่านมา โอ้ยมันบ่แม่นญี่ปุ่นดอกนี่มันออกไปทางช่องอ่านมาทางเขาบริหารโยนไปทางนี้ได้เลย
ได้บ่ลูกฟังเมื่อกี้เป็นอะไรบ่คิดว่าเกินความสามารถตัวเองไหม
อ่ะเดี๋ยวลอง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 บ้างลองบ้าง
ทำเมื่อกี้วะ
เอาไหมลูกน้องฟิล์ม
อย่านะคอย
คิมมาตีอีกกันตีประมาณนี้ละประมาณนี้ละ
คิมมาตี
บอกเห็นยังก็เฮ็ด
เป็นบาปเขาด้วย
ตัวเห็นยังก็เฮ็ด